ความจริงของชีวิตก็คือแบบนี้ ไม่มีใครจะเชื่อในตัวคุณ จนกว่าคุณจะทำมันสำเร็จ ให้เห็นได้จริง ไม่มีใครจะยืนปรบมือให้คุณ ไม่มีใครมายินดีด้วยกับคุณ จนกว่าคุณจะสร้างบางอย่างขึ้นมาได้จริงๆ เพราะความสำเร็จมันมาก่อนคำชมเสมอ แปลว่าคุณต้องทำงานหนักนานแค่ไหนก็ไม่รู้ แบบไม่มีเสียงปรบมือ แบบไม่มีใครมาบอกว่าเก่งมาก แบบไม่มีรางวัลอะไรทั้งนั้น นี่แหละของจริง ถ้าคุณอยากให้คนทั้งโลกยอมรับ ก็ไปสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เขาดู หยุดเสียเวลากับเรื่องของคนอื่น หยุดเอาเวลาไปนั่งเฝ้าดูชีวิตคนอื่น หยุดเอาพลังชีวิตไปเปรียบเทียบ เพราะยิ่งทำแบบนั้น คุณจะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีก โลกสมัยนี้เต็มไปด้วยเรื่องซุบซิบ เต็มไปด้วยการนินทา เต็มไปด้วยการจับผิดคนอื่น แต่คนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่เสียเวลากับเรื่องแบบนี้หรอก เขาโฟกัสที่ตัวเอง เขาโฟกัสว่าวันนี้เขาจะพัฒนาตัวเองอย่างไง คู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ คือตัวคุณเองไม่ใช่ใครที่ไหน คุณต้องเป็นคนปลุกตัวเองขึ้นมาในทุกเช้า คุณต้องเป็นคนลงมือทำเอง คุณต้องขยันอย่างสม่ำเสมอ คุณต้องทำงานหนักทุกวัน ไม่มีทางลัด ไม่มีปาฏิหาริย์ มีแค่วินัยเท่านั้นที่ทำให้คุณสำเร็จ เริ่มต้นจากข้างใน ฝึกคุยกับตัวเอง ฝึกปลุกพลังใจตัวเอง เพราะบางทีสิ่งดีๆ คำปลอบใจดีๆ อาจจะมีแค่คุณคนเดียวที่พูดให้ตัวเองฟัง พูดกับตัวเองว่าเราทำได้ เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะเอาชนะมันให้ได้ อย่ารอเวลา อย่ารอโอกาส ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ เพราะวันนั้นจะไม่มีวันมาถึง เวลาที่ดีที่สุดคือ ตอนนี้ จงเริ่มทำ เริ่มลงมือทำ เริ่มก้าวแรก แล้วความกลัวจะหายไปเอง เลิกผลัดวันประกันพรุ่ง อย่าบอกตัวเองว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ เพราะจริงๆแล้ว ไม่มีพรุ่งนี้สำหรับคนที่อยากทำสำเร็จ มีแค่วันนี้ มีแค่ตอนนี้ที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครจะมาเปลี่ยนชีวิตคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง อย่ารอ อย่าอ้าง อย่าหาข้อแก้ตัวใดๆทั้งนั้น หยุดคิดถึงเหตุผลว่าทำไมคุณถึงทำไม่ได้ เลิกกลัวสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าวันนี้มันพังก็ลุกขึ้นมาใหม่ ออกไปลุย ออกไปทำให้มันจบ ชีวิตคุณมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ทุกครั้งที่คุณกำลังจะผลัดวันประกันพรุ่ง เตือนตัวเองไว้เลยว่าไม่มีพรุ่งนี้สำหรับคนที่อยากสำเร็จ มีแค่วันนี้เท่านั้นที่ต้องลงมือทำ ทำเลยทำเดี๋ยวนี้ลงมือเลย ไม่มีใครมาช่วยคุณยกเวทแทนคุณ ไม่มีใครมาอ่านหนังสือแทนคุณ ไม่มีใครมาลุยทำงานหนักแทนคุณ คุณต้องเป็นคนทำมันด้วยตัวเอง คุณกำลังพัฒนาตัวเองอยู่ไหม หรือคุณกำลังทำตัวแย่ลง คุณกำลังก้าวหน้า หรือคุณกำลังถอยหลัง ทุกๆการตัดสินใจเล็กๆที่คุณเลือกมันสะสมเป็นชีวิตของคุณ ถ้าคุณอยากมีชีวิตดีสุขภาพดีอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องเลือกเจ็บตอนนี้แล้วสบายในอนาคต อย่าตกเป็นเหยื่อของความสุขในระยะสั้น อย่าหลงไปกับเสียงข้างในที่บอกว่า พักอีกหน่อยเถอะ แค่นี้พอแล้ว กินไปเถอะ วันนี้ขอเถอะ หยุดสักวันหน้า ปิดเสียงนั้นไปซะ ถ้าคุณทำแต่เรื่องง่ายๆ ชีวิตคุณจะลำบาก แต่ถ้าคุณกล้าทำเรื่องยาก ชีวิตคุณจะสบาย นิสัยคือทุกอย่าง ชีวิตคุณสร้างจากสิ่งที่คุณทำทุกๆวัน การจะหลุดจากรูทีนเดิมๆ ต้องใช้พลังใจล้วนๆ คุณต้องบังคับตัวเองให้ลุกขึ้น บังคับตัวเองให้ออกไปลุย อย่าฟังแต่ความรู้สึก เพราะความรู้สึกมันจะหลอกคุณ คุณจะไม่มีวันรู้สึกอยากทำ คุณต้องตัดสินใจทำไปเลย ทำในสิ่งที่ต้องทำ ไม่ว่าจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม ทำในวันที่ไม่มีอารมณ์ ทำในวันที่เหนื่อย ทำในวันที่ไม่อยากลุก ถ้าคุณไม่คุมหัวสมองตัวเอง สุดท้ายสมองคุณจะควบคุมคุณ และนั่นแหละคุณจะพัง คุณต้องสั่งมันไปเลยว่า ฉันจะไปตรงนั้น ฉันจะทำสิ่งนี้ ไม่งั้น ชีวิตคุณจะพังแบบไม่รู้ตัว โลกใบนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่หวัง แต่โลกนี้ให้รางวัลกับคนที่ลงมือทำ เวลาของคุณมีจำกัด ไม่มีเวลาเหลือให้เล่นแล้ว คนที่ไปถึงจุดสูงสุดคือคนที่ไม่ปล่อยให้วันแย่ๆทำลายชีวิตของเขา เขาหมกมุ่นกับการสร้างวันที่ดีต่อเนื่องทุกๆวัน สะสมวันดีๆวันแล้ววันเล่า จนผ่านไปหนึ่งปีสองปีห้าปีสิบปี โมเมนตัมชีวิตมันใหญ่จนหยุดไม่อยู่ สุดทางไม่ได้แปลว่าทำแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แปลว่าทำแค่วันเสาร์สองครั้งต่อเดือน ไม่ได้แปลว่าพลาดงานวันเกิดครั้งเดียว สุดทางคือทุ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ทุกวัน คุณต้องชินกับความลำบาก เพราะไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ เกิดขึ้นจากความสบาย ของมีค่าไม่มีวันได้มาง่ายๆ ทุกอย่างที่สำคัญ ทุกอย่างที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นจากความลำบากทั้งนั้น ฝึกตัวเองให้ชินกับความลำบาก ถ้าคุณทำได้ คุณจะไร้ขีดจำกัด ใครมีฝัน ใครมีเป้าหมาย ทางลัดไม่มี ปาฏิหาริย์ไม่มี มีแต่ลงมือทำเท่านั้น และโลกนี้โชคดีสำหรับคนขยัน เพราะคนขี้เกียจมีเยอะเต็มโลก ถามตัวเองสิ วันนี้คุณทำเต็มที่แล้วหรือยัง วันนี้คุณสู้มากพอหรือยัง วันนี้คุณลุยสุดพลังหรือยัง อย่าหยุดอย่าพอแค่นี้ อย่าถอย ลุกขึ้น ลุยต่อ ฝืนต่อ สู้ต่อ นี่ไม่ใช่ทางของคนอ่อนแอ นี่ไม่ใช่ทางของคนไม่พร้อมสู้ เพราะถ้าคุณอยากได้มันจริงๆ คุณต้องออกไปเอามันมาให้ได้ ทำไมต้องเจ็บ ทำไมต้องทรมาน เพราะกระบวนการนี้ มันกำลังคัดคนอ่อนแอออกไป ตอนที่คุณออกกำลังกายจนอยากจะตาย ตอนที่ขาของคุณสั่นไปหมด คุณกัดฟันย่อลงอีกครั้ง ดันขึ้นอีกหนึ่งครั้ง นั่นแหละ นั่นแหละคือจุดที่มันโคตรสะใจ เพราะปลายทางที่รอคุณอยู่ คือช่วงเวลาที่คุณได้นอนเล่นในเปลสบายๆ จิบโปรตีนเชคแล้วหันมาพูดกับตัวเองว่าโคตรภูมิใจเลย กูนี่แม่งสุดยอด กูโคตรเต็มที่กับการเรียน กูโคตรลุยกับงาน กูโคตรใส่เต็มที่กับชีวิตนี้ จำไว้เถอะ ถ้าจะไปให้สุดคุณต้องไปให้สุดจริงๆ เวลาทรัพยากรไม่มีเงินไม่มีโอกาสไม่มีเส้นสายไม่มี แล้วคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกเขาทำกันยังไง เขาไม่ได้มีสิ่งพวกนั้นตั้งแต่แรกหรอก แต่เขาหามันมาได้เพราะอะไร เพราะเขามีสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความสามารถในการเอาตัวรอด ความฉลาดในการหาทางรอด นั่นแหละคือของจริง แล้วใครมีสิ่งนี้อยู่ในตัว ทุกคนบนโลกนี้มีอยู่แล้ว คำถามคือ คุณจะปลุกมันขึ้นมาหรือเปล่า ถ้าคุณสร้างสรรค์พอ คุณหาทางแก้ปัญหาได้ ถ้าคุณมุ่งมั่นพอ คุณหาเงินที่ไม่มีอยู่ได้ ถ้าคุณตั้งใจจริง คุณทำให้คนอื่นช่วยคุณได้ ถ้าคุณกล้าหาญพอ คุณจะทำในสิ่งที่คนอื่นทำมันไม่ได้ ได้ แต่คนส่วนใหญ่ไปไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะพวกเขาให้ข้ออ้างกับตัวเอง พวกเขามีทางเลือกมากเกินไป พวกเขาบอกกับตัวเองว่า โหยากเกินไป เลิกดีกว่า ธุรกิจนี้ไม่คุ้ม เลิกดีกว่า แต่คนที่ไม่มีทางเลือกอื่น คนที่หลังชนฝา คนที่ต้องรอดเท่านั้น โอกาสแม่งโคตรสูง คุณต้องหาทางเอาตัวเองไปจุดที่ไม่มีทางถอย ไม่มีแผนสำรอง รอดหรือพินาศ แล้วคุณจะได้เห็นตัวเองทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าทำได้มาก่อน คุณจะว่ายน้ำเป็น คุณจะสู้แบบสัตว์ป่า คุณจะกลายเป็นเครื่องจักรสังหารทุกอุปสรรค คุณต้องใส่ทุกอย่างที่คุณมีลงไป ทำให้หมดแรง ทำให้หมดใจ หมดแรง หมดหน้าตัก ทำให้ถึงที่สุดแล้วมันจะพอ คุณต้องปลุกโหมดสัตว์ร้ายขึ้นมาในตัวเอง คุณต้องเป็น Beast Mode ทุกอนูในตัวคุณต้องตะโกนออกมาว่า กูไม่มาเล่นๆ ของสิ่งนี้กูจะเอา กูจะคว้ามันมาให้หมด อย่ารอให้ใครมาเห็นค่า อย่ารอให้ใครมาเชียร์ คุณต้องเป็นคนจุดไฟขึ้นมาเอง ต้องต่อสู้เอง ต้องบ้าเอง จะร้องไห้ก็ร้องไป จะเจ็บก็เจ็บไป แต่ต้องเดินต่อไป นี่แหละคือชีวิต นี่แหละคือนักสู้ นี่แหละคือคนที่โลกต้องจดจำ จำไว้ ทุกคนมีช่วงเวลาที่ตกต่ำ แต่เราเลือกได้ว่าจะเป็นช่วงที่เราล้ม หรือจะเป็นช่วงที่เราลุก และเมื่อคุณลุก คุณจะลุกในแบบที่โลกไม่มีวันลืม คุณต้องไปให้ถึงจุดที่ ไม่มีใครในโลกนี้อยากให้คุณสำเร็จมากไปกว่าตัวคุณเองอีกแล้ว ยังมีคนอีกเยอะที่ยังไม่เปิดโหมด Beast Mode ยังมีคนที่ใช้ชีวิตแค่ไปวันๆ แค่อยู่ให้พอ แค่ผ่านไปให้ได้ แค่สบายๆ แค่พอใจในสิ่งที่มี ฟังผมให้ดี ถ้าคุณยังไม่ใช่อันดับหนึ่งในสายงานคุณ คุณไม่ควรจะมานั่งชิล และถ้าคุณคืออันดับหนึ่งจริงๆ คุณจะรู้เลยว่า คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะมานั่งชิล ผมต้องการสัญชาตญาณของนักล่าจากตัวคุณ ลงมือทำ ลงมือทำ และลงมือทำ เพราะอะไร เพราะผลลัพธ์จะนำคุณไปสู่รางวัล ถ้าคุณอยากได้มันจริงๆ คุณต้องยอมแลก ยอมเสียสละ คุณต้องรู้จักยอมแพ้บ้างเพื่อ ไปให้ถึงอีกขั้น คุณอยากได้คำยืนยันเหรอ มองตัวเองในกระจกแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันต้องทำให้ได้ ทำทุกอย่างที่ต้องทำ คุณนั่นแหละคือตัวขับเคลื่อนชีวิตคุณ ทุกเช้าที่ตื่นมา ทุกเช้าที่ผมตื่นมา ผมได้ในสิ่งที่ผมได้ เพราะผมใช้ชีวิตในโหมดสัตว์ร้าย ช่วยเลิกเป็นกวางเถอะ เลิกเป็นเหยื่อเถอะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อจะธรรมดา คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อจะดีแค่นั้น คุณเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ดังนั้น เป็นคนที่ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลย หรือไม่ก็ถูกลืมไปเลย ชีวิตมันโหดร้าย มันมีสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณควบคุมได้คือ วิธีตอบสนอง มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณหรอก ที่จะกำหนดอนาคตของคุณ แต่มันคือวิธีที่คุณตอบสนองต่างหาก ที่จะกำหนดอนาคตของคุณ ผมล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นคือเหตุผลที่ผมประสบความสำเร็จ คุณต้องเลือกความล้มเหลวจะทำลายคุณหรือจะสร้างคุณ จำไว้ คุณยังไม่จบ ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ แปลว่าคุณยังมีพลังในตัวอีก ผมทำได้เพราะผมมีศักยภาพ ผมจะทำเพราะผมแข็งแกร่ง ผมจะต้องทำเพราะคนที่รักผมกำลังรอผมอยู่ ชีวิตคุณต้องการ ความพยายามสุดขีด ทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง ปลุกพลังในตัวเองออกมาให้ได้ อย่าฟังเสียงลบในหัวคุณ อย่าเชื่อเสียงใครที่บอกคุณว่าคุณทำไม่ได้ อย่าวัดศักยภาพของตัวเองด้วยสถานการณ์ตอนนี้ อย่าวัดอนาคตคุณด้วยทรัพยากรที่คุณมีตอนนี้ เพราะสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณมีตอนนี้ ถ้าคุณเพิ่งผ่านความพังพินาศผ่านความล้มเหลวมา รู้ไว้เลยว่าชีวิตคุณไร้ขีดจำกัด จงโฟกัสที่ตัวเอง ขายไอเดียของตัวเองให้ตัวเองเชื่อให้ได้ ลุกขึ้นมาบอกตัวเองว่า ฉันมีของ ฉันทำได้ นี่คือวันของฉัน ไม่มีอะไรจะหยุดฉันได้ อย่าคาดหวังว่าใครจะเข้าใจคุณ อย่ารอให้ใครอนุมัติความฝันของคุณ นี่คือชีวิตของคุณ นี่คือภารกิจที่คุณต้องทำ คุณทรงพลัง คุณเป็นผู้ควบคุมพลังชีวิตของคุณเอง สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้มันสะท้อนระดับจิตสำนึกของคุณ และคุณมีพลังเปลี่ยนแปลงมันได้ ไม่สำคัญว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งเดียวที่สำคัญคือ คุณจะทำยังไงต่อ จะอ่อนแอจะร้องไห้หดหู่หรือจะพูดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทำให้มันโอเคด้วยมือคุณเอง ถ้ามันยากก็ทำให้มันสำเร็จไปทั้งที่ยากแบบนั้นแหละ อย่าบอกว่าไม่รู้จะทำอะไร คุณรู้ คุณมีพรสวรรค์อยู่ในตัว ท้าทายตัวเอง บีบตัวเองให้ออกของมา จักรวาลนี้ตอบสนองต่อคนที่ไม่ยอมแพ้ ธุรกิจที่คุณอยากสร้างหนังสือที่คุณอยากเขียน ความฝันที่คุณอยากมีชีวิตอยู่ด้วย มันเป็นของคุณ แต่คุณต้องพร้อมสู้ พร้อมเจ็บ พร้อมผิดหวัง พร้อมโดดเดี่ยว พร้อมถูกปฏิเสธ แต่จะไม่ถอยจนกว่าชีวิตจะยอมแพ้ให้คุณเอง สิ่งที่คุณทำวันนี้จะกลายเป็นนิสัยแห่งชัยชนะที่จะพาคุณไปถึงจุดสุดยอดสูงสุดในอนาคต จำไว้ว่าคุณทำอะไรเล็กๆยังไง คุณก็จะทำอะไรใหญ่ๆแบบนั้นแหละ ถ้าคุณทอดเฟรนช์ฟรายต้องทำให้ดีที่สุดทุกครั้ง ถ้าคุณกวาดพื้นในโกดัง ก็ต้องกวาดให้ดีกว่าทุกคน เพราะผู้แพ้เอาแต่บ่นว่าไม่อยากแพ้ แต่ผู้ชนะจะทำทุกอย่างที่ต้องทำ ผู้ชนะจะโผล่ออกมาทำงานก่อนใคร ผู้ชนะจะอยู่ดึกกว่าทุกคน ผู้ชนะจะคุยกับทุกคนที่ได้รับบทเรียน ผู้ชนะจะคุยกับทุกคนที่ให้บทเรียนดีๆกับเขาได้ เพราะผู้ชนะอยากเป็นที่หนึ่ง เพราะผู้ชนะมีศักดิ์ศรีในความเป็นสุดยอด ทุกอย่างเริ่มจากวินัย ตื่นกี่โมง กินอะไร ออกกำลังกายยังไง เตรียมตัวยังไง คิดยังไง และถ้าคุณอยากสำเร็จเท่ากับอยากหายใจ คุณจะยอมสละทุกอย่าง คุณจะยอมผ่านความเจ็บปวด คุณจะยอมอดทนทุกอย่าง เพราะสุดท้าย เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องยืนสู้แบบตัวต่อตัว คุณจะไม่มีวันเป็นคนที่ยอมแพ้ และถ้าคุณอยากเป็นสุดยอดที่สุดในโลก คุณต้องเป็นมัน คุณต้องกินนอนคิดฝันเป็นสิ่งนั้น มันต้องไหลเวียนอยู่ในเลือดคุณ มันต้องแทรกซึมอยู่ในชีวิตคุณทุกวินาที มนุษย์ทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกัน แต่บางคนทำงานหนักกว่า แต่ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆ คุณต้องอยากมันให้มากพอ มากพอเหมือนกับเวลาที่คุณหายใจ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นตอนมีคนมอง แต่มันเกิดขึ้นหลังม่าน มันเกิดขึ้นตอนไม่มีใครเห็น มันเกิดจากความพยายามจากวินัยจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คุณจะไม่มีวันทำงานหนักกว่าฉัน ฉันจะตื่นก่อนคุณ นอนที่หลังคุณ อ่านหนังสือมากกว่าคุณ ฝึกฝนมากกว่าคุณ โตเร็วกว่าคุณ เก่งกว่าคุณ เพราะฉันทำทุกอย่างเพื่อทิ้งห่างคนอื่น คุณถามว่าต้องทำยังไงถึงจะแตกต่าง ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ สู้ด้วยหัวใจอดทนมากกว่า ทุ่มเทมากกว่า ถ้าคุณไม่มีหัวใจมากกว่าฉัน ถ้าคุณไม่ทำงานหนักกว่าฉัน ถ้าคุณไม่เสียสละกว่าฉัน ฉันจะบดขยี้คุณ ฉันจะไม่หนี ฉันจะไม่ถอย ฉันจะไม่สน สนแค่ว่า ฉันอยู่เพื่อสิ่งนี้ ฉันจะตายเพื่อสิ่งนี้ นั่นแหละ คนส่วนใหญ่ทำได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บอกว่าทำเต็มที่แล้ว ถ้าคุณอยากได้ในสิ่งที่คนอื่นมี คุณต้องจ่ายในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าจ่าย น้ำตา เหงื่อ เลือด ความอดทน อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมถอย ไม่มีใครบอกว่ามันง่าย แต่ความยิ่งใหญ่รออยู่ ทุกอย่างคือนิสัย ตื่นสายก็ติดเป็นนิสัย นั่งเล่นเฉยๆก็ติดเป็นนิสัย กินขนมกินโดนัทก็ติดเป็นนิสัย แต่นิสัยที่ยิ่งใหญ่คือวินัย ตื่นเช้าออกกำลังกาย อ่านหนังสือลงมือทำ คุณไม่ได้อยู่ที่ที่คุณอยากอยู่ เพราะคุณขาดพรสวรรค์ ไม่ใช่เพราะคุณขาดพรสวรรค์ แต่เพราะคุณขาดวินัย คุณไม่ได้เคยห้ามใจตัวเอง คุณบอกทุกอย่างว่าเออได้หมด แต่คุณไม่เคยบอกตัวเองว่าพอ อย่าโทษคนอื่น โทษตัวเองก่อน ทำไมฉันยังไม่สุดยอด เพราะฉันกดเลื่อนนาฬิกาปลุก เพราะฉันบอกตัวเองว่าฉันไม่ใช่คนตื่นเช้า เพราะฉันไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรทำ สมองคุณคืออาวุธ ควบคุมมันซะ อย่าให้โลกควบคุมคุณ อย่าให้ความขี้เกียจมาออกเสียงแทนคุณ ทุกคนอยากได้ทางลัด แต่ไม่มีสูตรทางลัดหรอก ทุกคนต้องทำงาน ทุกคนต้องลงแรง ทุกคนต้องฝึกฝน อะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณทำงานหนักที่สุดในชีวิตคุณ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณมีวินัยสุดขีดในทุกเรื่อง จงถามตัวเองทุกวันแล้วลุย จงเก่งในสิ่งธรรมดา จงชนะในสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นไม่ได้ใส่ใจ มันคือการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆ ด้วยความสมบูรณ์แบบ ทุกวัน ทุกนาที ทุกวินาที ถ้าคุณอยากเป็นที่หนึ่งจริงๆ อยากสร้างความแตกต่างจริงๆ อยากเป็นตำนานจริงๆ คุณต้องทุ่มหมดใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีวันหยุด คุณต้องสุขแบบกระหาย สุขแต่ไม่เคยพอ สุขแต่ไม่เคยหยุดเติบโต สวัสดีครับ